เปิดแล้ว ตลาดนัดเปิดท้ายคลองถม ณบริเวณข้างอบจ.อ่างทอง พบกันทุกบ่ายวันเสาร์และวันอังคาร ย้ำพบกันทุกบ่ายวันเสาร์และวันอังคาร เริ่มวันเสาร์ที่ 9 เมษายนนี้ เลือกซื้อสินค้าราคาถูกจากคลองถมบ้านหม้อ ของเก่าของสะสมอะไหล่เชียงกงทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ เครื่องเสียงบ้าน เครื่องเสียงรถยนต์ อุปกรณ์ประดับยนต์ เสื้อผ้าแฟชั่น ทั้งมือหนึ่งมือสอง พร้อมของกินของใช้อื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืม ตลาดนัดเปิดท้ายคลองถม ณบริเวณข้างอบจ.อ่างทอง พบกันทุกบ่ายวันเสาร์และวันอังคาร ย้ำพบกันทุกบ่ายวันเสาร์และวันอังคาร เริ่มวันเสาร์ที่ 9 เมษายนนี้
เชิญพ่อแม่พี่น้องมาซื้อของคุณภาพดี เลือกชมเลือกซื้อให้เต็มที่สินค้าดีมากมายหนักหนา